สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะ มาคุยเรื่อง การศึกษา ระดับ ปริญญาตรีขึ้นไปนะครับ ของ ในปัจจุบัน คือพอดีผมได้ฟังเพลง เพลงหนึ่งใน YouTube นะครับ แล้วก็ เลื่อนลงมาอ่านความเห็นนะ ก็เลยรู้สึก เออ แปลกแฮะ เหมือนกับที่ความเห็นหลายๆความเห็นใน ในเพลงนี้เขาว่ามันแปลก มันไม่เหมือนสมัยเขานะ ซึ่งผมก็ว่ามันก็ไม่เหมือนสมัยผมจริงๆ เนื้อเพลงนะครับ ก็เกี่ยวกับ เอาเป็นเพลงของมหาวิทยาลัยที่อยู่สามย่านนะครับ มหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของไทยเรานี่เอง เนื้อเพลงก็เกี่ยวกับต้นไม้ต้นจามจุรีนะครับ ว่าจามต้นจามจุรีนี่ ต้นปีปลายปีกลางปีอะไรเนี่ย มันก็จะมีความเปลี่ยนแปลงตามปกติของต้นจามจุรีนะครับ ซึ่งเขาก็จะเอามาเปรียบเทียบว่า กับชีวิตของนิสิต ว่า ว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย เออตอนเข้ามาใหม่ตอนปลายปีก็ต้องขยันอ่านหนังสือเดี๋ยวจะสอบตกอะไรแบบนี้ แล้วก็โดน retire นะครับ retire ก็คือ คืออะไรอะ โดนไล่ออกเพราะว่าการ คะแนนไม่ถึงนะครับ คะแนนไม่ดีอ่ะ เนื้อเพลงเขาก็สรุปสรุปประมาณอย่างเงี้ยครับ ก็มีคนมาออกความเห็นกันเยอะ ว่า สมัยนี้ มันไม่มีการ retire แล้ว เพราะว่า ระบบมันเปลี่ยนไป เข้าใจว่าท่านที่มาแสดงความเห็นเนี่ยก็คงจะมีอายุมากนะครับ เพราะว่าท่านบอกว่า สมัยท่านเนี่ย ซึ่งท่านเรียนตึกแดงนะครับ ปราสาทแดงก็คือวิศวะนะครับ วิศวะก็นั่นแหละครับ วิศวะ ก็เพื่อนๆก็หายไป ครึ่งหนึ่ง เพราะว่าโดน retire นะครับ ส่วนสมัย ลูกท่านเนี่ยก็ เพื่อนๆลูกที่เรียนวิศวะเหมือนกันก็หายไปเยอะเหมือนกัน พอมาถึงสมัยหลานท่านเนี่ย ไม่มีใครโดน retire แล้วครับ เพราะว่ามัน มันไม่มีระบบ retire แล้ว มัน ไม่มีการสอบตกครับ แล้วก็ท่านก็ขยายความว่าตอนสมัยท่านเนี่ย ถ้าสอบตกวิชาเดียวนะครับ หรือคะแนนไม่ดีวิชาเดียวเนี่ย คือเรียนใหม่ซ้ำทั้ง ทั้งปี ทุกวิชาซ้ำทั้งปี พอมาสมัยลูกท่านเนี่ย ซึ่งก็คือน่าจะเป็นสมัยผมเนี่ยแล้วนะ ก็คือ สอบตกวิชาไหนก็เรียนซ้ำวิชานั้นแล้วมันสอบตกกันง่ายๆครับคือติด F กันง่ายๆเลยก็สอบตกนั่นแหละ สอบตกวิชาไหนก็เรียนซ้ำแค่วิชานั้น แต่เอาเอาคะแนนมารวม นะ อันนี้ก็ง่ายขึ้นนะครับง่ายกว่าสมัยโบราณส่วนสมัยนี้มันจะไม่มีการสอบตกแล้วครับเพราะว่า เพราะว่า เขาจะมีการให้เด็กแก้ ก่อนที่จะจะจบจะจะหมดภาคการศึกษานะประมาณนี้ ผมก็ไม่ไม่ไม่ทราบนะครับว่ามันเป็นยังไงเพราะว่าผมก็ไม่ได้เรียนที่นี่ แต่ก็เคยเรียนวิศวะที่ที่หนึ่งซึ่งก็เป็นอันดับต้นๆของประเทศนะก็ ก็ retire เพื่อนผมหรือใครก็ retire กันเยอะแยะอ่ะ เออคือหายไปเป็นครึ่งนึงอ่ะ นะครับหายหายไปเยอะอ่ะ คือกว่าจะจบเนี่ยปีแรกเนี่ยนะครับ retire ไปประมาณครึ่งหนึ่ง แล้วก็กว่าจะจบเนี่ย เรียกว่ารับนิสิตเข้ามา อ่ะพันคนตอนจบเนี่ยจบประมาณสามร้อยกว่าคนเองนะครับ เออปีแรกนี่หายหายไปประมาณห้าร้อยคนแล้วอ่ะอืม มันมันยากจริงๆแต่สมัยเนี้ย เขาบอกว่ามันระบบมันเปลี่ยนไปเป็นแบบนี้แล้วคือเด็กอ่ะจะจะไม่เรียกว่าไม่มีไม่มีทางที่จะ retire ได้เลยแล้วก็ถ้าคะแนนว่าจะไม่ดีเนี่ยก็สามารถที่จะ อาจารย์ก็จะให้ทำข้อสอบใหม่หรืออะไรใหม่หรืออะไรแบบอย่างเงี้ย เพื่อแก้ให้คะแนนมันพอผ่านไปได้นะเรียกว่าแทบจะไม่มีใครตกอ่ะไม่มีใครตกอ่ะนอกจากว่าไปทะเลาะกับอาจารย์อะไรแบบเนี้ย มันก็ ก็นี่เรื่องนี้ก็ ก็เคยมีการคุยกันนะครับในสมัยผมเรียนเนี่ยว่า เออ มันมันเป็นการลงทุนที่ ที่มันตลกมากอ่ะเพราะว่า คุณรับนักศึกษารับนิสิตเข้ามาเนี่ยพันคนน่ะแต่ว่าปีแรกเนี่ยหายไปแล้วห้าร้อยคน คือแบบโหมันมันจะโหดอะไรขนาดนั้นวะ นะ แต่ว่าระบบแบบนี้เขาก็ใช้กันทั่วโลกครับที่ประเทศเยอรมนีก็ใช้นะครับระบบแบบนี้คือ ถ้าเรียนไม่ไหวเนี่ยคือออกไปเลยนะ หายไปเลย เออแต่เดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้วแล้วก็เห็นบางความเห็นเขาบอกว่าเด็กสมัยเนี้ยนอกจากว่า จะจะแก้แก้วิชานั้นได้แล้วเนี่ยก่อนที่จะจะหมดภาคการศึกษาเนี่ย ก็ยังถ้ามันเกิดตกขึ้นมาจริงๆเนี่ยสามารถที่จะ ไปลงวิชาอื่นไม่ต้องเรียนวิชานี้แล้วก็ได้มันมีวิชาอื่นซึ่งเทียบเคียงกันได้นะ แล้วก็ จะไม่เอาวิชาที่ตกเนี่ยมาคิดคะแนนรวมเข้าไปด้วยเออ แบบนี้มันมันยังไงครับมัน มันตลกเหมือนกันนะผมว่าคือถ้างั้นก็ เออมันก็แปลกนะ แล้ว แล้ว ก็มีบางความเห็นนะครับก็ว่า สมัยเนี้ยเขาปล่อยเกรดหรือเปล่า เพราะว่า เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยรู้สึกว่า คนที่จะได้เกรด ได้คะแนนระดับ แบบ เกิน สองจุดห้า เนี่ยค่อนข้างจะยาก แล้วถ้าสามเกินสามเนี่ยถือว่ายากมากนะแต่อันนี้มันเป็นของวิศวะนะครับผมผมไม่แน่ใจว่าคณะอื่นเป็นยังไงนะ แต่คณะอื่นก็ยากนะเพราะเพราะมีเพื่อนผม เรียนบริหารนะ ก็จบแค่ สองจุดเจ็ด ก็ถือว่าเรียนเก่งแล้ว แล้วเพื่อนของเพื่อนเนี่ยซึ่ง ซึ่งเขา สอบตอนตอน entrance เนี่ยมัน entrance ได้ที่หนึ่งของคณะเลยนะครับ เออมันเรียนเก่งมากอ่ะได้ที่หนึ่งของคณะเลยอ่ะ ตอนจบเนี่ยมันจบแค่ สองจุดแปด ประมาณนี้เองนะ แล้วก็มีเพื่อนผมอีกคนนึงเรียนอีกคณะหนึ่งนะเรียน อ่าคณะใกล้ๆกับเพื่อนผมนั่นแหละเพื่อนผมเรียนบัญชีเพื่อนผมอีกคนนึงอันนี้เรียน เรียนเศรษฐศาสตร์ คนนี้เขาเขาเรียนตอนมัธยมเนี่ยเขาเรียนเตรียมอุดมนะ ตอนเขาจบจุฬาเนี่ยเขาก็จบคะแนนก็ไม่ค่อยสูงนะประมาณ สองจุดเจ็ด สองจุดแปด เท่านั้นเอง เออแล้วก็มี มีลูกพี่ลูกน้องผม ก็เรียนเรียนเศรษฐศาสตร์จุฬา อันนี้แต่อันนี้เขาเรียนเก่งจริงๆเขาเขาก็จบสามกว่าเออก็ถือว่าเรียกว่าคือเก่งสุดของคณะแล้วอ่ะก็ยังแค่สามสามต้นๆอะไรประมาณนี้นะ แสดงว่า ไม่รู้นะว่าสมัยก่อนสมัยก่อนน่าจะยากมากอะครับ อืม แต่ว่าสมัยสมัยสมัยนี้ก็ไม่รู้ว่ายากง่ายยังไงนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้รู้จักเด็กที่เรียนจุฬา ในวันนี้แล้วอะนะ ก็รู้จักแต่คนรุ่นผมขึ้นไปอะนะกับรุ่นน้องผมนิดๆหน่อยๆอะไรแบบนี้ ก็เลยเอ๊ะหรือว่าสมัยนี้ แต่เขาความเห็นเขาอ่ะเขาบอกว่าลูกเขาอ่ะเรียนโคตรง่ายเลยเกรดนี้ สามจุดห้า อะไรแบบง่ายๆเลยสบายๆแล้วก็มีความเห็นนึงบอกว่าสมัยเนี้ยเหรอ ไปเดินตากแอร์มาบุญครองเดินตากแอร์ห้างแถวนั้นน่ะ ทั้งวันไม่ต้องเข้าเรียนเลยก็ยังยัง ยังเรียนได้เกรดดีๆสบายๆเลยง่ายๆเลยเออ ก็อันนี้ก็ไม่รู้ว่ายังไงนะ
ก็ดีเหมือนกันเพราะว่าไปทำงานมันก็ต้องเรียนรู้กันใหม่
อ่าคุณคุณเมียบอกว่าก็ดีเหมือนกันเพราะว่าไปทำงานมันก็เลยต้องเรียนรู้กันใหม่
แล้วที่ทำงานเขาดูจากเกรด จะได้ไม่กักเกรดเด็กไว้
เอ่อมันจะไม่มันจะได้ไม่กักเกรดเด็กไว้แต่อันนี้นะครับก็ ก็จะมาเล่าว่า มหาวิทยาลัยในไทยเราเนี่ยนะครับ ต่างชาติเนี่ยมหาวิทยาลัยต่างชาติเนี่ยเขาไม่ยอมรับ ไม่ยอมรับมานานแล้วล่ะ ว่า ว่าอะไรอะ คือคุณจบปริญญาตรีเนี่ยจากมหาวิทยาลัยในไทยเนี่ย ไม่ว่ามหาวิทยาลัยไหนนะครับคุณจะไปต่อปริญญาโทที่ มหาวิทยาลัยที่ต่างประเทศเนี่ย คุณไม่สาคุณคุณก็เอาวุธของคุณยื่นไปว่าคุณจบปริญญาตรีแต่เขาก็บอกว่าเขาเขาไม่เชื่อถือนะคุณต้องมาทำข้อสอบ ต้องมาทำข้อสอบของเขาอีกทีหนึ่งว่าเฮ้ย มันผ่านจริงหรือเปล่าวะเพราะว่าเขาเขาไม่เชื่อว่าปริญญาของเราเนี่ยมันมัน มันมีความสามารถพอนะเออ อันนี้สมัยผมนะ ก็อันนี้ก็ แล้วคุณลองคิดดูดิสมัยผมว่ายากๆนะสมัยโบราณว่ายากๆโคตรยากนะแล้วสมัยนี้ที่ว่ามันง่ายๆเนี่ยเขาจะยิ่งจะยิ่ง ขาดความเชื่อถือเราลงไปขนาดไหน เพราะว่าเฮ้ย มันมันจะง่ายไปหรือเปล่าเออคือเราต้องเข้าใจนะครับว่า ประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศด้อยพัฒนานะ มหาวิทยาลัยของเราเนี่ยก็อยู่ในเป็นมหาวิทยาลัยของประเทศด้อยพัฒนาเขาไม่เชื่อถือหรอกครับมันก็เหมือนที่ที่ ไทยเราก็ไม่เชื่อถือมหาวิทยาลัยของประเทศที่ดูด้อยกว่าเราอะนะ ก็เหมือนกันครับไม่ไม่ไม่ต้องแปลกใจ เออพูดถึงด้อยพัฒนาเนี่ย ถ้าตอนสมัยเราเรียนเนี่ยนะครับมันก็จะมี เขาก็จะสอนว่ามีประเทศพัฒนาแล้วมีประเทศกำลังพัฒนาแล้วก็มีประเทศด้อยพัฒนาประเทศเราเนี่ยไม่ใช่ประเทศด้อยพัฒนานะเป็นประเทศกำลังพัฒนา ผมก็คุยกับเพื่อนนะครับตอนตอนผมไปเรียนที่เยอรมนีเนี่ยก็คุยกับเพื่อนเพื่อนบอกว่ามันไม่มีหรอกประเทศกำลังพัฒนามันมีสองอย่างเท่านั้นคือประเทศพัฒนาแล้วกับประเทศด้อยพัฒนา ซึ่งผมก็เฮ้ยอ้าวก็กูเรียนมาแบบนี้ตกลงผมก็เลยไปหาข้อมูลมาก็ปรากฏว่าก็จริงอย่างที่เพื่อนว่านั่นแหละครับก็คือว่ามันไม่มีประเทศกำลังพัฒนาครับมันมีแต่พัฒนาแล้วกับด้อยพัฒนา เราก็ถูกถูกฝังหัวถูกหลอกว่าอุ๊ยประเทศเราก็ไม่ได้แย่เกินไปนะประเทศเราแค่กำลังพัฒนาไม่ใช่ด้อยพัฒนาแต่จริงๆอะมันคือประเทศด้อยพัฒนาครับ เออนะ <coughs> ดังนั้น ของเราเขาไม่ค่อยเชื่อถืออยู่แล้วไม่เชื่อถืออยู่แล้ว อ่ะ ก็ มันก็เป็นเรื่องที่ ที่ผมก็แปลกใจนะแล้วก็ สมัยเนี้ย ก็แปลกแปลกแปลกมากครับคือเออจะพูดถึงวิธีการเรียนเนี่ย สมัยผมเนี่ยเรียนนะ ก็ คุณต้องมีหนังสืออะหนังสือนี่เพียบเลยหนังสือนี่เยอะมากอะ แล้วก็อย่างถ้าเรียน เรียน อาเรียนวิศวะอย่างเงี้ยมันต้องมีหนังสือโจทย์นะครับหนังสือที่จะรวมรวมโจทย์อ่ะให้เราเอามาหัดทำอ่ะ เล่มหนึ่งก็หนาประมาณอย่างเงี้ยครับ เพื่อนผมบางคนนะที่เรียนเก่งๆเนี่ยทำโจทย์เนี่ยเดือนหนึ่งเป็นหมื่นข้อครับ ทำจนแม่งจำได้อะครับจำเห็นโจทย์เนี่ยมันมันมันจำได้เลยว่าโจทย์อันนี้ออกอะไรตอบอะไรเขียนยังไงมันก็อาจจะคำนวณไม่ได้ด้วยซ้ำแต่ว่ามันมันทำจนมันจำได้อะอืม มีเพื่อนผมคนหนึ่งซึ่งไอ้นี่เรียนเก่งมาก ได้ สี่จุดศูนย์ศูนย์ นะครับ แล้วมัน ตอนอายุสิบห้าเนี่ยตอนที่คนอื่นขึ้นม สี่เนี่ย มันเข้ามหาวิทยาลัยได้แล้วอ่ะ แล้วตอนมันเรียนเนี่ยมันได้ สี่จุดศูนย์ศูนย์ เลยตอนจบจบ สี่จุดศูนย์ศูนย์ ได้ A ทุกวิชาไม่เคยได้วิชาไหนไม่ A เลยนะแต่น่าเสียดายครับมันโดนรถชนตายหน้าเมเจอร์ ตอนที่มันกำลังจะไปเรียนต่อเมืองนอก เออคนเราแม่งเรียนเก่งไปก็ก็เท่านั้นอ่ะเออบทแม่งจะตายแม่งก็ตายแบบไม่น่าตายอืมไอ้นี่ ซีกับผมมาตั้งแต่สมัยประถมเลยเออมาเจอกันอีกทีตอนมหาวิทยาลัยมันก็เป็นรุ่นพี่ผมนะ แม่งเรียนโคตรเก่งอ่ะ แล้วไม่ใช่ว่ามันตั้งใจเรียนอะไรด้วยนะ มันตีสนุกบ้างอะไรบ้างโอ้โห แต่มันถึงเวลาเรียนมันเก่งที่แบบโอ้โหโคตรเก่งอ่ะเออดันมาตายอืม ก็ แล้วก็หนังสือนะครับก็จะมีหนังสือเยอะ ผมเห็นคณะอื่นนะไม่ใช่แค่วิศวะหรอกก็หรือมหาวิทยาลัยอื่นนะนะก็ก็ต้องมีหนังสือเยอะครับแต่สมัยเนี้ย ก็ ที่เห็นมานะครับก็ไม่เห็นเด็กมีหนังสือกันเลยนะ เออ
ก็เคยมีเล่มเดียวที่เห็นว่าหนังสืออ่ะ
อย่าง อย่างปูเป้นะครับลูกปูเป้นะครับซึ่งตอนนี้ก็จบ ปริญญาโทแล้วนะครับที่จุฬาเหมือนกัน ตอนเรียนปริญญาตรีเนี่ย ปูเป้ไม่มีหนังสือสักเล่มเลยครับ ไม่มีเลยครับแล้วสมุดจดนะครับ
นะ
สมุดจด
แต่มีเล่มเดียวใช้สี่ปี
เออมีสมุดจดเล่มเดียวครับแล้วใช้สี่ปีแล้วใช้อยู่ประมาณสองสามหน้าครับ
เขาเรียนเขาจบยังไง
แล้วเขียนอยู่ประมาณเขียนที่ที่อ่านแล้วเป็นสาระเป็นนั่นอยู่ประมาณ
เทอมมันหน้า
ประโยคเดียวอะ
สงสัยจดวันแรกของการเปิดเทอมกันเหรอคะ
จดวันแรกของการเปิดเทอมนะคุณแม่บอก คือไม่มีหนังสือครับอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเขาเรียนทางด้านศิลปะนะ
ส่งแต่งาน
แต่เขาแต่ตอนสมัยผม เรียนศิลปะเนี่ยเกี่ยวกับศิลปะเนี่ย มันก็มีหนังสือนะครับผมก็งงว่าสมัยนี้มันไม่ต้องมีหนังสือแล้วเหรอวะผมก็ถามนะตอนลูกปูเป้เรียนเนี่ยว่า เป้มันไม่มีหนังสือลูกไม่ต้องไปซื้อหนังสือลูกอ่ะ ไม่มีไม่ต้องมีเอาแล้วจดไหนเอาสมุดจดมาดูสิ เปิดสมุดจดมามีแต่วาดรูปเล่นครับ กับมีเขียนอะไรนะแบบ นิดๆหน่อยๆอ่ะประมาณแล้วเขียนก็ไม่เป็นบนบรรทัดด้วยนะเขียนแบบเปะปะ
วาดรูปเยอะกว่า
เออ เหมือนเขียนลำนำสะท้อนความในใจอะไรแบบเนี้ย มีรูปมีรูปด้วยเยอะนะ
วาดรูปเล่นเยอะหน้าเนื้อในหน้าเดียวอ่ะทั้งเทอม
วาดรูป เออในหน้าเดียวอะครับก็จะมีวาดรูปเล่นเออ
ทั้งวิชา
เออผมก็งงเฮ้ยมันเรียนกันยังไงวะสมัยนี้
ไดอารี่รวมวิชาด้วย
คือคืออย่างสมัยผมนะหนังสือเนี่ยแต่ละแต่ละภาคการศึกษานะครับหนังสือเนี่ยเป็นเป็นตั้งๆเลยนะ เออถ้าไม่ใช่หนังสือเนี่ยก็คือเป็นไอ ซีล็อกคือไปซีล็อกหนังสือของเพื่อนมาเพราะว่าหนังสือสมัยก่อนอ่ะมันต้องใช้หนังสือฝรั่งครับแล้วหนังสือมันแพงมากเล่มหนึ่งอ่ะสมัยเป็น เกือบพันอ่ะหรือเป็นพันบาทอ่ะหนังสือโจทย์เนี่ยผมจำได้เลยเล่มละพันสองนะครับ เล่มละพันสองเมื่อสามสิบปีที่แล้วอ่ะ เออถือว่าแพงมากนะ เออเราต้องมีเด็กก็มีหนังสือกันเยอะๆเยอะๆสมัยนี้ผมไม่เห็นมีหนังสือเลยเอ้ยเขาเรียนกันยังไงอ่ะเรียนจากอะไรอ่ะ เราไม่อ่านกันเหรอหรือว่ายังไงผมไม่ทราบนะแต่ก็ก็มีคนมีคนก็มีคนในในความเห็นที่เรื่องเพลงเนี้ยเขาก็บอกว่าเออ เขาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเรื่องหนังสือเนี่ยมีเพราะว่า หลานเขาก็ไม่มีหนังสือเหมือนกันครับ
เขาอ่านอีบุ๊กเขาอ่าน
เขาอ่าน
อะไรนะ
คุณเมียเขาบอกเขาอ่านอีบุ๊กกันครับ
เขาส่งกันอย่างนี้แล้วก็ดูคลิปอาจารย์เขาอัดคลิปไง
แล้วก็ดูคลิปครับเออ ก็ก็นะครับผมก็ไม่ทราบนะครับว่ายังไงแต่แต่ในใจผมนะผมพูดตรงๆมันก็เหมือนผมอ่ะเชื่อถือระบบคาร์บูเรเตอร์ระบบปั๊มสาย มากกว่าระบบหัวฉีดอิเล็กทรอนิกส์มากกว่าระบบไอ้ common rail นะ ผมเชื่อถือระบบโบราณมากกว่า
ทำไมคืออยากอ่านว่าลูกเรียนอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เออ
ว่าจะได้หยิบหนังสือมาว่าเขาเรียนเนื้อหาอะไรชอบอ่าน
แล้วก็เออตอนตอนเขาพูดพูดถึงหนังสือนะว่าอยาก
เรียนอะไร
ผู้ผู้ปกครองอยากอ่านเนี่ยตอนเข้าเรียนนะครับปกติสมัยผมหรือสมัยไหนเนี่ยเขาก็จะแจกแจกคู่มือการศึกษาเนาะ
ที่คุณไม่มีอ่ะ
ก็คือไม่ได้แจกหรอกก็คือจ่ายจ่ายเงินนั่นแหละ แจกคู่มือการศึกษาครับเพื่อที่ว่าเด็กอ่ะจะได้แล้วผู้ปกครองอ่ะจะได้รู้ว่าต้องทำยังไงเรียนยังไงอะไรยังไงแต่สมัยนี้ไม่มีครับ เออผมงงนะอ้าวแล้วเด็กมันจะรู้ได้ไงว่าว่าต้องลงวิชาไหนอะไรวิชาไหนแล้วผู้ปกครองจะรู้ได้ไง
โอเคไม่รู้ รู้เลย
คือคุณจะบอกว่าเด็กมหาวิทยาลัยเขาคิดเองตัดสินใจเอง มันไม่ได้นะครับ เพราะว่าคนจ่ายเงินคือผู้ปกครองครับ ค่าเรียนน่ะ เด็กมันไม่ได้จ่ายเองนะครับ ผู้ปกครองดังนั้นผู้ปกครองต้องมีสิทธิ์ที่จะมีอำนาจ ที่จะตัดสินใจว่าเด็กจะเรียนวิชานี้หรือไม่เรียนวิชาไหนอะไรยังไง เพราะว่าเด็กไม่ได้ไม่ได้จ่ายเงินเอง แล้วเด็กแล้วผู้ปกครองจะตัดสินใจได้ยังไงครับ ถ้าผู้ปกครองไม่มีไอ้คู่มืออันเนี้ย
เหนื่อยละเอียด
เออ
มันถึงมีเด็กไปซิ่วใหม่อยู่ตลอดไง
อืม ตกลงเรียนอะไรจบ เรียนวิชาไหนแล้วจบ เรียนวิชาไหนแล้วไม่จบก็ไม่รู้
ไปซิ่วเพราะไม่ใช่ทางเรียนผิด
มีมีรุ่นน้องผมคนหนึ่ง อ่า รุ่นน้องที่วิศวะเนี่ยแหละ ก็ ก็เรียนไปโดยที่ ไม่อ่าน ไม่อ่านไอ้คู่มือเนี่ยครับ พอเรียนจบมา มันไม่จบครับ มันต้องมาเรียนซ้ำ
วิชาไม่ครบ
มา มา มาเรียนอีกปี อีกเทอมหนึ่ง อีกภาคเรียนหนึ่ง
หมด
เรียนวิชานี้เพราะว่ามันขาดวิชานี้
อืม
พอจบขอจบได้เสร็จรับปริญญาเสร็จอะไรเสร็จ ปรากฏว่า เนื่องจากว่ามันไม่อ่านไอ้คู่มือเนี้ย มันไปขอกวไม่ได้ครับ กวก็เหมือนแบบใบละใบ อ่า อ่า กวนั่นแหละ
วิชาชีพ
เอ่อ ใบอนุญาตให้ประกอบวิชาชีพวิศวะ
อ้าว
วิศวกรรมอะนะ ประมาณเนี้ยอะ
ชื่ออย่างนั้นเลย
มันขอกวไม่ได้ครับ มันก็เลยต้องมาลงเรียนจบไปแล้ว เรียนจบไปแล้วก็ต้องเลยต้องมาลงเรียนเพื่อเพิ่มวิชานี้เข้าไป เพื่อที่จะไปขอกวได้ เออ เนี่ยคือมันไม่อ่านไงครับ อันนั้นสมัยนั้นเขามีแจกนะ แต่สมัยเนี้ยไม่มีแจก ไม่มีให้แล้ว แล้วตกลงเนี่ยเรียนวิชาไหนจบวิชาไหนไม่จบ บางทีเนี่ยเด็กอ่ะอาจจะไปลงวิชาที่มันไม่ต้องเรียนก็ได้
อืม
แล้วมันซ้ำซ้อนโดยที่ไม่มีประโยชน์เสียเวลา เสียเวลาก็เสียเงินผู้ปกครองนะ แล้วมันก็ปรากฏว่าลงไปห้าตัวสิบตัวไม่ไม่เกี่ยวเลย เขาไม่ได้เอาอันนี้มานับว่าจบไม่จบ
เรียนเหนื่อย
เออ แทนที่ว่าคุณจะจบปกติเนี่ย ก็จะโดนแบบเพื่อไอ้รุ่นน้องผมน่ะ เออ คือมันมันยังไงครับ ระบบการศึกษาสมัยนี้ผมงงนะ เอ๊ะเขาคิดยังไงของเขา
ก็แจกเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ หมดแล้ว
แล้วค่าเรียนแพงมากครับ อย่างลูกปูเป้เรียนปริญญาตรีเนี่ยก็หมื่นห้านะ
หมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ดอะไรเนี่ยเหมาจ่าย โอ้โห ผมนับแบงค์ยี่สิบเนี่ยเป็นฟ่อนๆเลยไปไปจ่ายอ่ะ ต้องเก็บเงินอ่ะ ไปจ่ายอ่ะ สมัยนี้ แล้วก็อย่างมหาวิทยาลัย อ่า เกษตรศาสตร์นะ ค่าเรียนนี่เป็นหมื่นนะ
หมื่นสาม
หมื่นสามแพงครับ
หมื่นสามเก้าร้อยจ้ะ
เพราะอะไรสมัยผมเรียนเนี่ย ค่า ค่าเรียนเนี่ยมันแค่ภาคเรียนหนึ่งตกประมาณ ประมาณ สองพัน ประมาณ สองพัน เท่านั้นเองครับ แต่สมัยเนี้ย ค่าเรียนเป็นหมื่นครับ ซึ่งเฮ้ยนี่มหาวิทยาลัยรัฐบาลนะ รัฐบาลเขาสนับสนุนนะ แล้วทำไมค่าเรียนมันยังแพงขนาดนี้อ่ะอย่างปูเป้เรียนก็เหมือนกัน ก็มหาวิทยาลัยรัฐบาล ทำไมค่าเรียนมันแพงขนาดนี้ แล้วคุณเอาเอาเงินไปสร้างอะไรครับ ลานจอดรถ ไม่ใช่ลานจอดรถหรอกครับ อาคารจอดรถ สร้างเพื่อ
อืม
เอาเงินไปติดแอร์ห้องเรียน ติดเพื่อ ผมถามหน่อยว่าติดเพื่ออะไรครับ เออ เอาไปสร้างไอ้นู่นสร้างไอ้นี่ มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับการศึกษา คนเราก็เรียนห้องธรรมดามาได้เป็นเป็นสิบสิบปี เออ ก็ก็เรียนกันมาสร้างบ้านสร้างเมืองกันได้
ทำไมมหาลัย
ทำไมต้องติดแอร์ครับ เออ
นักเรียนจะได้อินเตอร์เรียนห้อง
แล้ว แล้ว มันไม่ได้เกี่ยว มันไม่ได้เป็นผลกับการศึกษานะ ไม่ได้ทำให้เด็กเก่งขึ้น โอ้ ถ้านอนแอร์ เอ้ย ไม่ใช่ ถ้าเรียนห้องแอร์แล้วจะเรียนเก่งขึ้นนะ ไม่ใช่นะครับ มันก็ไม่ได้เรียนเก่งขึ้น เออ แล้วก็โรงจอดไออาคารจอดรถอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ว่ามีอาคารจอดรถแล้วเด็กจะเรียนเก่งขึ้นนะครับ อืม ก็งง เออ แล้วก็ เออ ภาคพิเศษนะครับ ภาคพิเศษนี่ก็เดี๋ยวนี้ก็เขาก็จะเปิดกันแทบทุกมหาวิทยาลัยแล้วล่ะครับ เขาก็จะบอกว่าเป็นภาคอินเตอร์ เป็นภาคอะไรก็ตามก็คือภาคพิเศษแหละครับ คือภาคที่เอ็นธรรมดาไม่ติดอ่ะ แล้วก็มาเรียนไอ้ภาคอันเนี้ย แล้วก็จ่ายเงินแพงๆอ่ะ เออ ผมก็พอเข้าใจนะ แต่ว่า ถ้าคุณย้อนดูคลิปเมื่อวานคุณก็จะเข้าใจนะว่า อย่างที่ผมบอกแหละ แม้แต่แม้แต่ เอ็นติดตอนที่เขาเอ็นกันปกติเนี่ย แต่มันคนละคณะกันน่ะ ความสามารถมันก็ต่างกันแล้ว นะ มันต่างกันตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ดังนั้นไอ้ภาคพิเศษเนี่ย ความสามารถเขาเนี่ยคือความสามารถของคนที่เอ็นภาคเอ็นปกติไม่ติดนะ ดังนั้นคุณเขาก็จะไม่คิดคะแนนรวมด้วยกันนะครับ เขาจะไม่มาสอบด้วยกันเรียนด้วยกัน เพราะว่าถ้าสอบด้วยกันเรียนด้วยกันเด็กเรียนภาคพิเศษนี่เรียนสู้สู้พวกพวกเรียนธรรมดาไม่ได้แน่นอน แต่เวลาจบเขาให้ปริญญาเหมือนกันครับ แล้วความน่าเชื่อถือมันจะอยู่ตรงไหนครับ เออ มันไม่มีมาตรฐาน มันเป็นสองมาตรฐานไงครับ เออเนี่ยแหละสองมาตรฐานจริงๆ มัน พอมันเป็นสองมาตรฐานเนี่ย มันไม่สามารถเชื่อถือได้แล้วว่าอันไหน ที่ ที่มันมันสมควร อืม ก็ ก็แย่นะครับ ผมว่าก็แปลกอ่ะก็
อาหารจะเข้าแล้วเนี่ย
อ่ะ ผมต้องไปเก็บหมาแก่แล้วครับ หมาแก่ไม่มีวันตาย
โอ้
อ่ะ วันนี้ก็เอาประมาณนี้ อ่า ถ้าลูกหลานท่านเรียนมหาวิทยาลัยอยู่ก็ เออ ลองดูดูอะครับ ว่ามันมันแปลกนะ มันไม่เหมือนสมัยเรานะ ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ